ป่าในเวลากลางคืนไว้ใจไม่ได้พระเจ้าค่ะ
โอ๊ย
คงต้องใช้เวลาฝึกอีกนาน
เจ้าพร้อมที่จะไประเบิดพละกำลังแย่งชิงขันวิเศษกับพ่อหรือยัง
ต้องเชื่อมั่นในตัวลูกได้เลย เด็กตัวเท่าข้ามีพลังขนาดนี้ได้ไง เสด็จพ่อ ไอ้เหี้ยน่าเกลียดข้าจะฆ่าเจ้าให้ตาย
เก้าแสงแห่งอัญมณี เรื่องนาทีสะเทือนพระสุธา รวมพลังขันแห่งเทวะ คือสตราขันแก้วนพเก้า เพชรมณีแดงมรกตนิลการบุษราคำมุกดาโกเมนไพฑูรย์เพทาย เพชรรัตน์ มณีแดง มรกต นิลการ
บุษราคำ
มุกดา โกเมนไพฑูรย์เพทาย ขันแก้วนพเก้า